เราไปปิดท้ายกับ play ที่สุดยอดเหลือเกินนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ ใครก็ตามที่เข้าไปรับชมเกมแบบนี้นะครับคุ้มค่าตั๋วเหลือเกิน โดยเฉพาะการยิง Winning Shot Buzzer Beater ครั้งแรกในชีวิตของ Stephen Curry แบบนี้ครับ ในช่วง ห้า วินาทีสุดท้ายครับ เมื่อวานพลาด สาม คะแนนไปวันนี้บอก สอง คะแนนก็พอ จังหวะนี้เควินพอร์เตอร์จูเนียร์ครับตามประกบใส่ Stephen Curry Stephen Curry ข้ามเข้าไปนะครับแล้วก็ step back ยิงใส่เควินพอร์เตอร์จูเนียร์นิ่มๆเลยครับลูกนี้ซวบเข้าไปพร้อมกับไฟแดงครับโอ้โหสนามเชสเซนเตอร์นี่แทบแตก เสียงเฮนี่ดังลั่นสุดๆเลยนะครับ ลูกยิงติดไฟแดงหรือว่า winning shot buzzer beater ลูกนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว Stephen Curry เอง แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ที่ครั้งสุดท้ายอังเดร อิกูดาล่าครับเคยทำให้กับ Golden State Warrior เอาไว้ หลังจากนั้นก็มาเป็นวันนี้เนี่ยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ลูกนี้ถือว่าเป็นการยิง winning shot buzzer beater ครั้งที่ สอง ในตระกูลของ Curry นะครับ ครั้งแรกนี่คือเดลเคอรีผู้พ่อครับ เขาเคยยิงเอาไว้ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จากวันนั้นผ่านไป สามสิบสาม ปีครับ มาเป็น Stephen Curry ในวันนี้ครับ สุดยอดเหลือเกิน